ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเกมสนุกๆจากทางช่องนะครับ QuizSpace สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาชวนคุณเล่นเกมทายชื่อสัตว์จากภาพและพยัญชนะ ภายในระยะเวลา 10 วินาที มีทั้งหมด 20 ข้อ 20 คะแนน มาดูกันว่าคุณจะทายถูกได้กี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 หมดเวลา เฉลยคือ แมว ข้อที่ 2 หมดเวลา เฉลยคือ หนู ข้อที่ 3 หมดเวลา เฉลยคือ มด ข้อที่ 4 หมดเวลา เฉลยคือ ช้าง ข้อที่ 5 หมดเวลา เฉลยคือ กา ข้อที่ 6 หมดเวลา เฉลยคือ ปลา ข้อที่ 7 หมดเวลา เฉลยคือ ยุง ข้อที่ 8 หมดเวลา เฉลยคือ หมู ข้อที่ 9 หมดเวลา เฉลยคือ หอย ข้อที่ 10 หมดเวลา เฉลยคือ เม่น ข้อที่ 11 หมดเวลา เฉลยคือ กวาง ข้อที่ 12 หมดเวลา เฉลยคือ หงส์ข้อที่ 13 หมดเวลา เฉลยคือ ยีราฟ ข้อที่ 14 หมดเวลา เฉลยคือ แมงมุม ข้อที่ 15 หมดเวลา เฉลยคือ ปลากัด ข้อที่ 16 หมดเวลา เฉลยคือ ปิง ข้อที่ 17 หมดเวลา เฉลยคือ กระรอก ข้อที่ 18 หมดเวลา เฉลยคือ เสือดาว ข้อที่ 19 หมดเวลา เฉลยคือ อินทรีข้อที่ 20 หมดเวลา เฉลยคือ กระทิง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทายถูกกันไปกี่ข้อ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเกมสนุกๆจากทางช่องนะครับ